กล้องอยู่นี่
ตื่นเต้น มาแล้วเข้ามาแล้ว
อุ๊ย ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Bed Time Talk นะคะ ทำไมถึงต้องมีช่วง Bed Time Talk คะพี่ภูเขา
เพราะว่าเราอยากจะเชิญชวนนักดนตรีนักร้องนักแสดงทั้งหลายมาคุยกันแบบชิลๆแลกเปลี่ยนความรู้กันแบบชิลๆเราก็เลยตั้งคอนเซปต์มาให้แบบคุยกันสบายๆเหมือนคุยกันก่อนนอน Bedtime Talk
ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นนักดนตรีไปเล่นดนตรีอะไรประมาณนี้เขาก็จะใส่ชุดแบบว่าอะไรนะพี่แบบเขาเรียกว่าอะไรเต็มยศ
ชุดสูทอะไรอย่างงี้ใช่เต็มยศ
เต็มยศอะไรประมาณนี้ วันนี้เราก็จะมา Bed Time Talk กันนะคะ
เอาดีเป็นตัวเปิดคลิปเลย เราต้องห่วยกับเราเหรอไม่ได้เลยฮะนักเรียนเราต้องเก่งกว่าเรา
รักพ่อรักแม่นะ <laughs> แล้วก็
อ่อนลาตายแล้วอะฮะ
แล้วก็แบบ <laughs>
ฮัลโหลได้ยินไหม